มาจ้ะทุกคนเติมบุญกันเติมบุญกัน หิวแล้วก็อ่อนเพลียเปียร่อยเนาะจังเลยโมโหหิวนะ เติมบุญกันก่อนเนาะ อิ่มบุญร่างกายจะได้แข็งแรงเนาะไปเสียแดดดี้ซิดปากกันนะอืม ป้าแซ่บแหง ผัดหมี่ไวๆ <laughs> ใส่กุ้งใส่ผักมันบ่ ไวๆนะอย่าซาบะดีแซ่บบ่
แซ่บหลายโพด
โอ้ยเกิดแพงหักแหงแพงหลายอ่ะกิน เติมบุญก่อนหิวละตอนนี้ เอา เติมบุญก่อนนะจ๊ะคุณนะโอ้กุ้งยั่วๆอ่ะกินยำดีๆเด้อบอแม่กินเอง thank you <laughs> แต่ไปเสีย daddy ไปให้กำลังใจ daddy ตึกปลานะ อ่า อยู่ล่าบ่เป็นนะ หาตัวบุญเพิ่มนะ หาเงินและอาหารเพิ่มหาตัวบุญเพิ่ม <laughs> ชอบดูตัวบุญมันทำงานเนาะ ชอบพัฒนาตัวบุญ ชอบเห็นตัวบุญมันอู้ฟู่อู้ฟู่มันบ่ <laughs> โอ้ยหอม กินข้าวนอกบ้าน lunch time
Lunchtime and fishing.
Lunch time ในรถอยู่หนองปลา <laughs> หิว โอ้ เยี่ยม <laughs> โอ้ยแซ่บหลายนะเล็กเนาะ มาจากพยากน้ำหอมไปขับรถแล้วตอนนี้ อยู่บ้านก็หอมไปขับบ้าน อยู่เฮือนก็หอมไปขับเฮือน อยู่รถหอมไปขับรถแล้วเนาะอากาศดีแท้ดีว่ามื้อนี้ แบบเลิศเลิศ อาด มีไทยใต้ยวนนิวเม็กซิโกผู้คนใจดีใจบุญใจใหญ่ เพิ่นบอก เพิ่นบอกอันนั้น บ่ให้ยุ่งบ่ให้สนบ่ให้ต่อปากต่อคำกับพวกอันไทยใต้ที่มีสันดานขี้ที่มักได้มักขอไปทางใดก็ขอมันผีบริษัทผีปอบผีเป็ด
There's mushroom.
ผีกระสือ กินแล้วบ่พอขนควายกลับบ้าน
No, no, there's um, broccoli.
พูดปัญญาปานโคบ่ อืม กับพวกเทียน อันซาดส่วนลิ้นพัวเขาห้ามเป็นเมียน้อย อ่านทำแท้งค่ะลูกตัวเองสามเทื่อแล้วมาวุ่นวายอยากได้ลูกเขาไปเก้มเอาเงินภาษี โคตรใจบาปใจยักใจมาน ปิ่งควายหน้าเงิน โคตรเห็นแก่โตค่ะกันบ่ กับพวกที่ว่าอัน อันขอเงินบ่ได้ยืมเงินบ่ได้แล้วกับมีแต่พวกมาลุมดาใส่ให้ป้ายสีดูถูกดูหมิ่นสารพัดผิด มีไทยใต้ผู้คนใจบุญใจดีใจใหญ่อยู่นิวเม็กซิโกเห็นปะ หยุดอย่าไปต่อปากต่อคำกับพวกมัน ปล่อยให้เวรกรรมกันกฎแห่งกรรมทำงานจัดการพวกมันเอง อย่าไปดึงเอาพลังลบ อย่าไปยุ่งไปสนกับพวกอันขาดศีลธรรมหนุนซาดซัวพวกอัน ซัวให้ทั้งหลาย เห็นแก่โตทั้งหลายเป็นว่ายุดดีแล้วเขาตัดทิ่มได้ถือว่าเขาหลุดพ้นแล้ว อย่าไปต่อปากต่อคำมันเป็นการดึงพลพลังลบความบดีมันที่เข้ามาหาตัวเขา เออกะเขียนเฮ็ดเป็นนิทานบ่มีชื่อบ่แท้ นามสกุลแท้บ่มีรูปบ่มีอหย่างพวกมันนะมีแต่ชื่อลิ้นเป็นนิทานไป เป็นนิทานเป็นประวัติโคตรเหงาสกระเพราะมันเข้ามาอ่านเพราะเขาบ่ได้ต่อปากต่อคำหลายเทื่อเนาะ ก่อนมันสิไปลุมดาผู้ใดใส่ให้ป้ายสีดูถูกดูหมิ่นผู้ใดให้มันไปอ่านเบิ่งประวัติ โคตรเสื้อโคตรเงาสกรากมันตระกูลลุงเสื้อมันว่าเป็นคือเขาว่าแท้บอเนาะ
Ten
อ่าฮะละ แล้วก็บ่ต้องไปยุ่งไปสน เสยนะจ๊ะ เสยนะจ๊ะเอาที่เธอสบายใจอยากมาคอมเมนต์อย่างอยากมาพากันลุมดาใส่ให้ป้ายสีอีหยังกะเอาที่เธอสบายใจเนาะ เขียนไว้แค่นั้นจบบ่ต้องไปยุ่งไปสนนะเห็นบ่อืม บ่ต้องไปต่อปากต่อความเพิ่นว่า โอ้ย แล้วผู้ดี ผู้ดีเพิ่นจะบ่ยุ่งกับผู้ซัวเห็นบ่ จากในพลังลบความซัวให้มันจี มาหาเฮาเพิ่นว่า เออ เฮาเอาแต่พลังบวกเอาแต่ความดีเอาแต่คนดีคนที่เข้าใจเมตตาสงสารพร้อมช่วยเหลือเฮาพร้อมให้กำลังใจเฮา พร้อมอันดึงเฮาไปในทางที่ดีที่งาม บ่จะมาเห็นแก่ตัวแก่ได้ดึงแต่เฮาลงต่ำเนาะ ผิดกฎแห่งกรรมผิดกฎหมาย ปล่อยมันไปตัดถิ่มละดีแล้วเพิ่นว่าถือว่าเฮาหลุดพ้นแล้วว่าซั่นเออ เฮาหลุดพ้นก็ถือว่าบุญเฮาหลายแล้วเพิ่นว่าอืม สร้างแต่บุญกุศลสร้างแต่ความดีงาม ลงเป็นทางมีดีสุขมีความสุขแท้ว่ะ ผู้เป็นดีเป็นงามนะ แต่ว่าเห็นเพิ่นมีความสุขเฮากับมีความสุขเป็นนำ พวกคนชั่วเอาแต่กฎแห่งกรรมมันที่จัดการเนาะ ตัดถิ่มกรรมไปกรรมมัน <laughs> แม่ก็หิวมันละมาจ้าจวดจวดกันพี่น้องอืม เอาที่เธอสบายใจ ชวนฉันก็สบายดีมบ่ สร้างตัวบุญรักษาตัวบุญพัฒนาตัวบุญเพื่อตัวเองเพื่อผัวเพื่อลูกเพื่อเต้าเพื่อคนที่ดีงามกับเฮานะ เอ้ย สังคมอันดีงามกับมีอยู่ได้พึ่งพาอาศัยกันได้ให้กำลังใจอันดีงามต่อกันอยู่นะ มันเลิศนะ มันเลิศมากเลย อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญมาจ้ามาจ้าจวดๆโอ้เอาดีคักให้ลูก สุดฮะ <laughs> เอ้ยอืม <laughs> หิว เบิ่งกันรายการอาหารนี่เบิ่งยำไหนหิวยำนั่นบ่ <laughs> แซ่บไปซะเบิดทุกอย่าง